ถ้าไม่มีวันพรุ่งนี้นี่นะจ๊ะ ก็ไม่มีวันอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับท่านและเกี่ยวข้องกับเราเนาะ ต้องมีการบังเกิดขึ้นด้วย รูปกายเนื้อของท่านขึ้นมาก่อน ซึ่งเกิดขึ้นได้ยากมาก นี่นะจ๊ะ ปกติชาวสวรรค์ที่จะมาบังเกิดในโลกมนุษย์ ถ้าเป็นธรรมดาก็ต้องหมดบุญ และต้องลงมาเกิด ยกเว้นแต่บรมโพธิสัตว์ ที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เทวดาหมื่นโลกธาตุ ต้องไปอัญเชิญให้ลงมาบังเกิดขึ้น อย่างนี้นะจ๊ะ ทั้งๆที่ ท่านยังสามารถ อยู่ตรงนั้นได้อีกยาวนาน พอถึงเวลาที่ต้องมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวดาไปอัญเชิญถึงจะลงมาบังเกิด ของพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่นะกับทีมงานนี่ โอ้ นี่จ้ะ ต้องไปดู ประโยคที่ท่านพูด ที่ ระดมทุน <laughs> หรือที่จารึกที่แผ่นหินอ่อน ซึ่ง มันครูผู้ใหญ่เนี่ยก็ยากมากที่จะอธิบายนะ คำอย่างนี้เพราะ นักเรียนใหม่ไม่มีพื้นฐาน แม้นักเรียนเก่าก็ตามทีเถอะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะยากสักนิด จึงพยายามค่อยๆปูทางไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็ยังไปไม่ถึงคำตรงนั้นสักทีไอ้ประโยคตรงนั้น เพราะว่ามัน สียากมากสำหรับผู้รับฟัง นี่เนาะ เราก็เลยไม่รู้จะเอาไงนะ แต่ว่าการมาเกิดของท่านดิ ก็ทำเอามารสะดุ้งพลึบหมดกันแล้วกัน นี่ มา ตึ้มไปหมดเลย ขวางการไม่ให้ ท่านเกิด มากันตึ้มเลย นั่นไม่มีช่องว่างเลย เต็มไปหมดเลย แต่ก็เกิดได้ที่จริงจะต้อง เกิดในตระกูลที่ สูงมีทุกอย่างพร้อมหมด ไม่ต้องมีชีวิตเป็นลำบากลำบนอะไร และเมื่อมาเป็นทีมก็ ทั้งทีมนั่นแหละ ก็จะต้อง เกิดที่ สะดวกสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็รวมกัน พอมาเกิดครั้งนี้มาเพื่อ ทำภารกิจปราบมาร เพราะคำว่าปราบมารนี่แหละ มารไม่ใช่หมู
ครับ
มารจึงไม่ยอม แต่ในปัจจุบันก็พยายาม นี่นะ ก็ใช้ อานุภาพของเขาที่ ไม่ธรรมดานี่นะ ก็ ทำให้กระจายกระจายกัน ตุ้มกันไปคนละทิศคนละทาง นี่เนาะ เป็นวิธีการต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในนะ ภายในกับในกลางกาย จากข้างในในกลางกายเรื่อยไปถึงภายนอก กระทั่งกระจายกระจายกันไป ไม่ได้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่เนาะ แล้วก็ แยกกันลงไปเกิดกันยังไงนะ ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเกิดได้ไหนได้เร็วก็เอา บางพวกเขาก็ ผลักมาเกิดก่อนก็ นู่นปูน เกิดก่อนก็แก่ก่อน
ครับ
เออ นี่นะตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
แทนที่จะมา ไล่เลี่ยกันอย่างนี้นะ เกิดที่หลังเขา คนที่เกิดก่อนก็แก่
ครับ
นี่นะ มาก็ไม่ทันกันอย่างเงี้ย เอาใครเป็นศูนย์กลางก็ต้องเอาพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารเนี่ย เป็นศูนย์กลาง เนี่ยจะ ก็มาก็มาเคยทัน กำลังจึงไม่พร้อมเพรียง นี้เนาะ ก็ ตรงไหนที่กันไม่อยู่ก็มารวมกันได้ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะไม่ใช่วันธรรมดานะ ไม่ใช่ธรรมดาหรอก วันพรุ่งนี้เนี่ย และการสู้รบกันเนี่ยเขาใช้ อานุภาพแห่งบุญ บุญศักดิ์สิทธิ์กับบาปศักดิ์สิทธิ์ก็สู้กัน เนาะ สู้กันตะบันแหลก แต่ก็ยังมีวันพรุ่งนี้จนได้
ครับ
อ่าท่านก็บอกมันเกิดเป็น รูปกายเนื้อ นี่เนาะ นี่เราดูซ้ำๆเพราะต่อไปจะเป็นเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เพราะฉะนั้นนี่ วันนี้ก็ต้องรักษา กายวาจาใจของเราให้ใสๆไว้เนาะ วันนี้เราจะไปหมายเลขหนึ่งนี่นะ นี่ตรงนี้จ้ะ ต้องรักษากายวาจาใจของเราให้ใสๆด้วยการ ตึกระลึกนึกถึงท่าน การนึกถึงท่านแค่นึกถึงท่านก็เป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะท่านเป็นบุคคลที่ควรบูชา บูชาบุคคลที่ควรบูชา ยิ่งปฏิบัติตามคำสอนท่านยิ่งเป็นมงคล แก่เรานี่นะจ๊ะ อย่างยิ่งเลย ดังนั้นคืนนี้ต้องรักษาให้ใจใสๆแล้วก็ หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญตื่นแต่เช้าก็ ก่อนจะทำอะไรชำเลืองดูสิ พระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานจิตของเราหรือไม่ อยู่หรือเปล่า อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันหรือรับประทานอาหารก็ ชำเลืองชำเลืองดูไว้ นี่นะ แล้วก็กลั่นใจของเราให้ใสๆ ทั้งวันเลย เนื่องจากคนมาเยอะ เพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกับทุกๆงานที่ผ่านมา ก็จะไม่ค่อยได้อะไรได้ดังใจทั้งสิ้น นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น โปรดรักษา ใจของเราให้ใสๆ อย่าขุ่นมัวแม้แต่นิดเดียว ถ้าขุ่นมัวแปลว่า เรา เสียท่าพยามาแล้ว มันก็ตัดบุญตัดบารมีตัดสายสมบัติของเราไปแล้ว เอาความ เพราะเขาบังคับให้เราขัดเคืองได้ นี่บังคับให้เราขัดเคืองได้ เขาจะ มีเหตุอะไรต่างๆที่ไม่ค่อยได้ดังใจเราอะ ที่จะทำให้เราขัดเคืองได้ การที่เขาสอดละเอียดความขัดเคืองเนี่ยให้เราขัดเคืองได้เข้ามา แม้นิดเดียวเดียวนะจ๊ะ ถ้า เราก็แพ้ก็ไปนิดหนึ่งแล้วนะ ถ้าเราขัดเคืองตาม มันมาตามเป็นกองทัพเลย จากจุดเล็กๆมันก็มาปุ๊บเลย ตามทันไหม นี่นะ เล็กๆให้ ไม่ชอบใจไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลยอย่างงี้นะทำอย่างงี้ไม่ชอบเลย อะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้ไม่ชอบเลยไอ้ตรงไม่ชอบเลยนี่นี่นะ พึงระวังให้ดี นี่นะ ผมจะมาอีกเยอะเลย <laughs> แล้วมึงทีก็มาเป็นกองทัพแล้ว ถ้าสองที อะไรเลย ถ้ามาเป็นสายแล้วก็อืมกลับดีกว่าอ่าอย่างนี้นะไม่อยู่แล้วไปแล้ว เนี่ยมันระเบิดเราหลุดออกไปเลย กลับบ้านแล้ว นี่นะ แปลว่า บุญก้อนนั้นเราก็อด มารก็หัวเราะเยาะเราได้ ที่คำถามคือ เราจะให้พญามารหัวเราะเยาะเราหรือ เราจะ
วรพยามา
อ่าเราเลือกเอา ถ้าเรานิ่งเฉย นี่เนาะ ใจใสๆจะยังไงก็ใจใสๆเหมือนวันที่พระพระมหาบุรุษผจญมาร มารก็ทำเรื่องของมาร
ครับ
ท่านก็ทำเรื่องท่าน
ครับ
คือนิ่งเฉยๆนี่ไง ที่ใต้โพธิบัลลังก์จำได้ไหม
จำได้
นั่นละจ้ะ คือมารก็ทำเรื่องมัน มารทำก็ทำไปเถอะแต่ท่านก็ทำเรื่องท่าน ก็นิ่งเฉยๆถ้าพรุ่งนี้เราตกลงกันอย่างนี้ได้นี่นะ เราจะเป็นผู้ ชนะ
สา
เออ เอาไง
เอาชนะ
เอออาจจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ
ชนะ
อ่าเราต้องหอบสมบัติ และบุญก้อนนี้ให้ ติดเราไปให้ได้ ถ้าก้อนนี้ติดก็แปลว่าเราติดตามตามติดพระเดชคุณหลวงปู่ ไปได้ ตลอด เออ ขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละนี่สำคัญนะจ๊ะวันพรุ่งนี้วันสำคัญสำคัญมากๆเลย อย่าให้หลุดทีเดียวเนาะ อย่า นี่นะหรือมันเริ่มมีนิดๆก็อย่าให้ล้นออกมา อย่าล้น นี่เนาะ จะลำพึงก็ลำพึงอยู่ในใจกับท่าน อย่าล้นนะอย่าล้นนี่นะ ไม่ล้นก็ แม้ปากเรายังยิ้มแต่ตาด่าก็ไม่เอานะ ตาลำพึงก็ไม่เอานะ แหมมีมีค้อนมีควักมี งานงานงี้งี้ เอาสักหน่อยเงี้ย ไอ้ขอหน่อยหน่อยพวกนี้ไม่มีนะ ขอหน่อยหน่อยเนี่ยนะเออ ตกลงกันซะก่อนนะ
ตกลง
หน่อยหน่อยอะไรเงี้ยไม่เอานะ หน่อยหน่อยนี่เข้าทางเขาเลยเนาะแต่มันมาเป็นชุดเลยล่ะ เออ แล้วก็นิ่งๆไอ้หน่อยหน่อยไม่เอานะเอานิ่งๆตกลงไหม
ตกลง
ตกลงจะเอานิ่งๆหรือจะเอาหน่อยๆเออต้องนิ่งๆนะ แต่ขอหน่อยๆอ่าไม่เอา ละมึงส่วนตัวแต่เจตนาให้เขาได้ยินก็ไม่เอานะเออ อย่านะ อย่าเดี๋ยวตกลงกันให้ดีนะ อย่างนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งเรากลับบ้าน แล้วก็ไปทบทวนบุญด้วยใจใสๆเราจะติดยังไงกับใจใสๆ กินเกลี้ยงแล้วก็หลับเป็นสุขอยู่ในอุ่นแต่ได้บุญ แล้วก็อย่างนี้อีกเจ็ดวัน นี่นะจ๊ะอ่าเราก็ชี้ทางเมแล้วแหละเออ ทำได้ไหม
ได้
นี่นะสำคัญนะ นี่เป็นหลักวิชานะหลักสูตรวิชาที่สำคัญทีเดียว คืนนี้เราจะไม่นอนกันดึกนะ จะไม่นอนกันดึก เพราะว่าวันพรุ่งนี้ เราจะมาพร้อมกัน ที่ ตอนภาคเช้าตอนที่สภาธรรมกายสากลใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ภาคบ่ายแล้วก็
เดินทาง
เดินทางไป
ครับ
ประกอบพิธีตอนกี่โมงจะวันพรุ่งนี้ที่
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ครับ
โอ้ เรามีเวลาใสๆ
ครับ
สบายเลย แล้วก็สำหรับนี่ ผู้มีบุญ นี่นะจ๊ะ
ครับ
ที่จะได้เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่มารมารขวางกันไม่ได้
ครับ
จะเป็นผู้ที่จะได้รับกล่องนี้
ครับ
และในกล่องนี้นี่ กล่องอิมพีเรียลโกลนี่นะ
ครับจักรพรรดิแห่งทอง
จักรพรรดิแห่งทองนี่นะ ในกล่องนี้ก็มี
แก้วน้อย
มีแก้วน้อย ซึ่งไปพ้องกับนามสกุลของท่าน
ครับ
มีแก้วน้อยแต่มีสมบัติเยอะ
สา
อ่าอันนี้นะ พรุ่งนี้จะต้องมารับ
ครับ
นี่นะ มีแก้วน้อยนี่ ส่วนใครยังไม่มีก็ดูซะให้มี
ครับ
นี่เออ ไอเห็นชัดไหม นี่นะอ่าไม่มีก็ดูให้มีนะเออ มันแล้วแต่เรานะ นี่ นี่นะจ๊ะแล้ววันพรุ่งนี้สำหรับผู้ที่มีแก้วน้อย
ครับ
มีสมบัติเยอะนี่นะ
ครับ
อย่าลืมนะลอยขึ้นไปแล้ว
ครับ
นี่ลอยขึ้นไปแล้ว นี่ นี่เราจะต้องไปทำประกอบพิธีเปิดม่านมงคล
ครับ
ให้ทุกคนได้ เห็นพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำที่ประดิษฐานณตรงนั้น
ครับ
แดงเกิดด้วยรูปกายเนืองนั่น แล้วก็จะได้ทำการสักการะบูชาท่านนี่นะจ๊ะ นี่ย่อนปึ๊ก โอ้ อันนี้ทดลองหย่อนเออยังไม่ได้เอาจริง นี่นะ อย่าทดลองงี้นะ เดี๋ยวตกลงก่อนนะ คือเราจะให้เห็นว่าถ้าทดลองทำงี้ก็จะเป็นอย่างนี้เออแต่เราจะไม่เอางี้นะ เอางี้ จึ๊กอ้าว จะได้ถูกหลักวิชาว่าอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะเออเออหัวหน้าฉันนี่เก่งๆนะ เห็นนะจ๊ะตอนที่พระเดชคุณหลวงปู่กับทีมงานเรามาเกิดนี่นะ นี่ มากันแน่นไปหมดเลยนะ กันเรื่อยมาเลยแน่นแน่นแน่น พระเดชคุณหลวงปู่ท่านอยู่นี่นะ นี่สวรรค์ชั้นหนึ่ง ดาวดึงส์ จตุมาริกาดาวดึงส์ยามาดุสิต แต่นิมมานรดีปรนิมิตวสดีแล้วก็พรหมรูปผมนั่นนะ มีแต่พระของมารเต็มเลยเนี่ย
โอ้
ปะทะกันเนี่ยนะ มันก็ล่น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 เลย เนื้อกันเต็มหมดเลย มืดตื้อเลย
โอ้
นี่ พอการมาถึงชมพูทวีปนี่ นี่นะนี่อุตรกุรุทวีปที่เหนือ นะ นี่ชมพูทวีปทิศใต้เนี่ยนี่นะ โลกที่เราอยู่นี่ไง กันกันกัน พระท่านก็ฝ่ายบุญก็ปะทะแก้มเรื่อยๆพอจะเข้า รูปร่างใน
อ่า
ไทยแลนด์นี่นะ
อ่า
แน่นมากเลยเนี่ย
โอ้
ยิ่งแน่นใหญ่เลย
โอ้
การเรียงเดียวเนี่ย
โอ้
ไปประเทศอื่นไปเถอะ
อ่า
อาการไหนๆแต่ตรงนี้
อ่า โอ้
พระพุทธศาสนามั่นคงไว้นั้นเนี่ยจะต้องมาเกิดตรงนี้
ครับ
แน่น
โอ้
เอ๊ะได้พูดไปเยอะไปหรือเปล่าคุณผู้ชม
ไม่ไม่เยอะครับกำลังดีกำลังดี
อ่า
กำลังดี
ตรงนี้ไม่ให้เข้าประเทศเนี่ย
เออ
แปลแค่ไม่ให้เข้าประเทศ
ใช่ วีซ่า
เดี๋ยวตามทันมั้ยจ๊ะเนี่ย
อ่า
เนี่ยแต่พระท่านก็เอาจนเข้าจนได้
อ่า วะ
พอมาเนี่ยพอพอแม้ลงมามันก็ระเบิดตุ้ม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 ้
โอ
อย่าไปรู้ก็ดีเลยดีกว่า
อ้าว
อันนี้กลัวจะรู้
อยากรู้
อ๋อ ตายเอาภาษีอริยะดีกว่า
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
พอถึงไทยแลนด์โอ้แน่นมากเลยกันไม่เข้า
โอ้
พระก็ ลงมามันต้องเห็นเนี่ยนะ พระก็มาปะทะกันเรื่อยๆๆเรื่อยกว่าจะมีวันพรุ่งนี้ได้เนี่ย
โอ้ โอ้
มันไม่ง่ายนะ
ครับ
นี่ ที่จริงท่านเกิดในตระกูลสูงมันก็ ตึ้งอ้าวสองไหนก็ได้ยอดแหลมๆ
อ่า
มันก็หมุนแม่นๆอันเดียวกันนะ
ครับ
มันเป็นกองฟาง
ครับ
เออตรงนั้น นี่นะ
ครับ
เออไปลงนั่นเลยนะ ก็ให้เกิดก็แล้วกัน อย่างนี้ และท่านก็ ผู้เลี้ยงผู้รักษา
ครับ
ดูแลหลวงปู่ ซึ่ง อ๋อ เป็นพระทั้งสิ้นเลย
โอ้
กายท่านจะสวยสวย มีอานุภาพมาก พญามารก็กายเขาก็สวยเหมือนเหมือนกันแหละ
อ่า
คือพญามารที่ดูน่ากลัวไม่ค่อยน่ากลัว
อ่า
แต่พญามารที่หน้าตาไม่น่ากลัว น่ากลัว
โอ้
มีอานุภาพมาก นี่นะ อ๋อ ก็จะดึงท่านมาเนี่ย ยังไปถือปืนอายุสิบเก้าเลย
อ่า
อ่าจำตามท่านไหม
อ่าครับ
ตอนเป็นพ่อค้าข้าวไง เออแต่ก็กันไม่อยู่
อ่า
นี่ นี่นะ พระท่านก็เอามาจนได้ ตัดสินใจบวชตอนอายุสิบเก้า นี่นะจ๊ะ แต่บวชจริงยี่สิบสอง นี่ไงตามทันไหมเนี่ย นี่เนาะ เราค่อยๆศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวของท่านไปเพราะมันเกี่ยวกับเราด้วย
ครับ
นี่เนาะเอออย่างนี้จ้ะ เนี่ยมาระเบิดตูมคือ เอาโปรแกรมที่เขาโปรแกรมใหญ่ กับโปรแกรมย่อยที่เป็นวิบากกรรมของเรา ที่เขาบังคับให้เราทำได้สำเร็จกิเลสกรรมวิบากตามทันไหมจ๊ะ
อ่าครับ
กิเลสกับเขานั่นแหละ
ครับ
กิเลสคือเครื่องมือพยายามมาที่บังคับให้เราสร้างกรรม และก็มีวิบากกรรม คอยรองรับเป็นโปรแกรมของเขาเลย ถ้าเขาบังคับให้ทำอย่างนี้ได้ต้องไปเป็นอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ นี่จ้ะ ก็ ทำให้ กระจายกระจายเกิดที่นู่นที่นี่ โอ้ก็จะเอามารวมกันได้เนี่ย นี่นะ ฝ่ายพระตั้งเสียบุญเสียบารมีเยอะ กว่าจะเอามารวมรวมกันได้เนี่ย มารวมแล้วกว่าจะมาสะสางให้สะอาด นี่นะ ถ้าทำเป็นจังไปรู้ให้สะอาด ให้เหลือแต่ กุศลธรรมานี่ก็ต้องแยก เอาอกุศลธรรมมาออก
โอ้
นี่นะ อัปยากตาธรรมาก็ต้องกลั่นให้ ใสๆ ซึ่งเดี๋ยวค่อยๆคุยกันแต่ต่อกันไปนี่นะ ให้สะอาดเนี่ย จึงเอามารวม แม้มารวมกันเนี่ยดูวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน แม้มารวมกัน
อ่า
เออนี่นะ นี่กุศลธรรมากุศลธรรมาอัปยากตาธรรมที่เราไปฟังตอนพระสวด
ครับผม
งานศพนะเราไม่รู้เลยเนี่ย
ครับ
ว่าพระเนี่ยท่านปรารถนาดีพระมหาเถระ เลือกเอาบท หัวข้อธรรมะที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสอนเฉพาะพระ
ครับ
นี่นะ แต่มาให้โยมได้ยิน
อ่า
เป็นธรรมขั้นสูงขั้นปรมัตถธรรมใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อ่า เพื่อให้เกิดบุญกุศล ให้ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ และบุญนี้จะได้ถึงกับตัวเองและผู้ที่ละโลกไปแล้ว
ครับ
แต่เราดันคุยกันอย่างเงี้ย
ใช่
นี่นะ แล้วก็บอกไม่รู้เรื่อง เพราะเราไม่รู้ฟังอ่ะ
ใช่
มันจะไปรู้เรื่องไง นี่นะ พอรู้ฟังแล้วเราก็ต้องรู้เรียน
ครับ
รู้ศึกษากันไปเรื่อยๆ มาฟังเรื่องนี้ดีกว่า
อืม